ความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับคนใกล้ชิดควรทำยังไง คุณหมอเวลาตอนนี้มันดุเดือดมากเนาะมันเดือดขึ้นเรื่อยๆแหละแล้วเราก็อยู่กับเพื่อนครอบครัวเพื่อนที่ทำงานเวลามีความเห็นไม่ตรงกันอย่างเช่นสมัยมันก็หลายสี
อืม อา
วางตัวยังไงบางทีมันเลี่ยงไม่ได้อะที่ต้องคุยเรื่องแบบเนี้ย
โอเคปัญหานี้ก็เรียกว่ามหากาพย์เนาะจริงๆจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วก็เหมือนที่ทั่วโลกก็บอกแบบเนี่ยไอ้ศาสนาการเมืองเนี่ยไม่ควรคุยใช่ไหมความเชื่อพวกนี้ไม่ควรคุยเพราะว่า
เออเออ คุย อืมอืม
ถ้าตรงกันน่ะมันก็อาจจะคุยกันได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะชวนกันแบบ
อืม ลงเหวขึ้นสวรรค์
เอาขึ้นไปถึงไหนใช่ไหม
<chuckles> เออ
มันก็จะไปกันใหญ่เลยอะแต่คนต่างกันก็จะทะเลาะกันอีกอย่างเงี้ย
เออ อืม
อันนั้นทั่วโลกก็จะบอกว่าศาสนาการเมืองความเชื่ออย่าคุยดีกว่า แต่ว่าในเมืองไทยบางทีมันอดไม่ได้เพราะอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
ก็ช่วงเลือกตั้งล่าสุดเนี่ยคือถึงขั้นถามกันเลยนะก่อนหน้านี้รู้สึกจะไม่ค่อยถามกันมากเท่านี้นะ
อืม
เลือกพรรคอะไร
อา
คำถามแบบนี้มัน <tsk> ควรถามไหมย้อนกลับไปเนาะเมื่อตอนที่เราเลือกตั้งกันน่ะ
อาคืออย่างแรกอะต้องถามตัวเองก่อนว่าพร้อมจะฟังคำตอบไหม
เออ
อาถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ๊ะเราอะเปิดใจนะเรายังไม่รู้จะเลือกอะไรเรารู้สึกว่าเขาจะตอบอะไรมาเราโอเคหมดเลย
ใช่ อืม เออ
เนี้ยถามได้แต่
แต่ถ้าพร้อมไฟ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราฉันฟังคำตอบอื่นไม่ได้เนี่ยอย่าถาม
เออ
อาจจะจ่าหน้าซองไปก่อนเลยก็ได้เพราะว่าบางทีคนโดนถามเขาก็อึดอัดนะว่าฉันจะตอบดีไหมอะเดี๋ยว
อืม ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอพรรคไหน
เออเดี๋ยว ใช่ถาเราอยากจะรู้เนี่ยเราก็จะบอกเขาไปก่อนเลยว่าเนี่ยที่ถามเนี่ยเพราะว่ายังไม่มีในใจนะเราอยากจะรู้เพื่อจะรู้ว่าเลือกใครดีไม่ได้มีอยู่ในไม่ได้ปักธง
อืม้ เออ เออ อืมอืมอืม
ไอ้เงี้ยอธิบายเกริ่นนำเขาก่อนไอ้เงี้ยอาจจะได้อยู่ ไอ้คนจะตอบก็รู้สึกอ๋อโอเคก็คงไม่ได้มีแบบแนวโน้มจะบาดหมาง
เออเออ
ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าเราไม่พร้อมอะจะฟังคำตอบอย่าถามดีกว่าเหมือนกับคนในบ้านเหมือนกันน่ะไอ้ต้องบอกว่าคนไทยเรามีประสบการณ์กับเรื่อง
อืม
คุยเรื่องการเมืองแบบดุเดือดเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วนะมาเกิน10 ปีแล้วนะตั้งแต่สมัยสองสีอะอันนั้นโหตีกันแบบ
<giggles> ใช่ใช่ โอ้ยดุเดือดมาก
มีคนมาปรึกษาจิตแพทย์เยอะสามีสีหนึ่งภรรยาสีหนึ่ง
ภรรยาสีหนึ่ง
ลูกสีหนึ่งแม่สีหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้ย
แล้วกลายเป็น ภรรยาและสามีที่สีเดียวกันอะรักกันมากขึ้นอีกเออมี
ก็มีหรือหย่าก็มีนะ
<chuckles> ว้าย
หย่าร้างก็มีแม่ลูกไม่คุยกันก็มีแม่ไปม็อบนึงลูกไปม็อบนึงก็มี
เออ <chuckles> จริง
คือมันดุเดือดมากแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งคนไทยก็จะเริ่มปรับตัวได้เก่งขึ้นน่ะ
อืมอืม
ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยบางเรื่องเนี่ยคนคงต้องเคารพกันเพราะจริงๆเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยใช่ไหม
อืม
ความเห็นต่างความคิดที่มันแตกต่างจริงมันเป็นส่วนหนึ่งทำให้สังคมประชาธิปไตยมันขับเคลื่อนได้ดีขึ้นนะ
อืม อืม
คือมันจะไม่ใช่ทุกคนคิดเหมือนกันไปหมดเลยน่ากลัวใช่ไหม
เออจริง
ถ้าเรามีความเห็นแตกต่างกันมันเกิดการพัฒนาได้แต่ว่าถ้าเราเกิดการแตกต่างแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะคุยกันได้ใช้เหตุและผลแล้วฟังอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อจุดประสงค์ว่าเราอยากให้ประเทศเราสังคมเราขับเคลื่อนไปทางที่มันดีที่สุดหรืออย่างน้อยเนี่ยที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์โลกปัจจุบันที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้บางทีอะไรดีหรือเปล่าดีสุดจริงไหมไม่รู้แต่ณตอนนั้นทำยังไงให้เรารอดให้ได้เนี่ยมันก็เป็นอีกแบบนึง
อืม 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 คือหมอพูดประเด็นเนี้ยมันดีมากส่วนใหญ่มันจะเป็นการคุยแบบเมาท์มอยมากกว่าเนี่ยเวลาคุยเรื่องการเมืองอะแต่ว่า เราควรจะคุยการเมืองในแบบไหนให้มันสร้างสรรค์
สุดท้ายมันต้องกลับมาที่ mindset และสมองเราก่อน <laughs> อยู่ที่สมองและใจ
ว่าคุณน่ะสร้างสรรค์หรือเปล่าคะ
ใช่ว่าเราต้องการอะไรจากบทสนทนานี้เนาะคือถ้าเรามองว่าจริงๆการจริงบอกอย่างนี้นะส่วนตัวน่ะคิดว่าการคุยการเมืองเนี่ยถ้าคุยแบบเรามีสติเราเป็นเจ้าของสมองควบคุมสมองและใจเราได้เนี่ยจริงๆการคุยการเมืองเนี่ยอาจจะเกิดประโยชน์
<chuckles> อืม อืม
แล้วไม่ใช่เรื่องที่ควรจะมองข้ามอ่ะ
อืม
การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน แล้วแต่ว่าทำยังไงให้การเมืองมันเดินหน้าไปได้เรามีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนสังคมประเทศได้แต่ ขับเคลื่อนยังไงเราก็จะเห็นที่ผ่านมาเราจะกลายร่างเป็นเครื่องด่าเป็นการโวยวาย่เป็นเราก็จะเห็นแล้วว่ามันเคยมีอย่างนั้นมาแล้วแล้วถามมัน work ไหมก็ไม่ work อยู่ดี
ใช อืม ไม่ work อืม
ด่ากันไปไอ้คนโดนด่าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใช่ไหมด่าไปประเทศก็ไม่ได้เจริญขึ้น
อืม ใช่
อ่ะแล้วมันก็เกิดความเครียดต่อตัวเราคนที่ฟังอีกบางทีมีการทะเลาะเบาะแว้ง
อืม
แต่ถามว่าถ้าเพิกเฉย ignorant ไปเลยไม่สนใจอะไรเลยได้ไหม
ก็ไม่ควร
ก็ไม่ควรอีกเพราะว่าสังคมมันก็ไม่ขับเคลื่อนน่ะเราก็จะมารอแบบว่าเอ้ยรอว่าใครจะมาขับเคลื่อนเราก็ไม่ทำก็ไม่ได้อันดีที่สุดคือเราสนใจการเมืองเรามีสิทธิ์ในการโหวตเราออกไปเลือกตั้งอันนี้ต้องขอร้องว่าควรจะต้องทำเพราะไม่งั้นเนี่ยได้มาถูกใจไม่ถูกใจอย่างน้อยเราคิดว่าเฮ้ยฉันทำหน้าที่ฉันแล้วดีกว่าแบบฉันก็ไม่ได้ไปทำก็มัวแต่ไปดักนั่งด่าแต่ก็ไม่ได้ไปเลือก
อืม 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 อืมอืม
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ควรเกิดดังนั้น
อืม
เรามีสิทธิ์มีเสียงแล้วถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยเราก็ทันสมัยขึ้นเยอะแล้วก็มีช่องทางเยอะแยะในการที่จะส่งความคิดเห็นออกไปในหลายช่องทางที่มันเป็นความสร้างสรรค์น่ะ
อืม
เราจะเห็นแล้วว่าการนั่งด่ากันไปสุดท้ายคนรุ่นใหม่อ่ะจะเริ่มมองเห็นแล้วนะว่าการด่ากันจริงๆอ่ะ
ไม่มีประโยชน์
ไม่ได้ใช่เริ่มมีคนหลายๆคนเริ่มเกิดคำถามละเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยเรา หมอคิดว่าคนรุ่นใหม่อ่ะเขาเก่งขึ้นนะเขาตั้งคำถามเก่งขึ้นน่ะอุ้ยน่ารักมากเลยแล้วการตั้งคำถามหลายๆอย่างมันดีมากเขาก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่าจริงๆเนี่ยการที่จะมาด่าการพูดสาดเสียเทเสียการใช้ความรุนแรงเฮ้ยมันดีจริงเหรอประวัติศาสตร์มันผ่านมานานแล้วว่าการเมืองสมัยก่อนน่ะด่ากัน
อืม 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 อืม
ด่ากันเอามันไว้ก่อนสุดท้ายเป็นไงประเทศก็ไม่ได้ควรจะเป็นอย่างที่ควรจะเป็น
อืมอืม
ดังนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าอ่ะงั้นเราตั้งคำถามตั้งแบบเกิดประโยชน์เกิดความสร้างสรรค์
อืม
แล้วบางทีนอกจากการที่เราจะเสนอปัญหาแล้วอะเสนอทางออกกันไหม
อืม
เพราะว่าบางคนน่ะบางทีอย่างหลายๆประเทศเราจะเห็นน่ะบางทีการแก้ปัญหาสังคมหรือปัญหา เศรษฐกิจการเมืองอะมาจาก คนที่เป็นประชาชนนะ
เออใช่
เสนอวิธีออกมาที่บางคนอ้าวเอ้ยมันมีวิธีนี้แล้วเข้าไปต่อยอดแล้วมันทำได้จริงอะ
อืม
ดังนั้นปัญหาประชาชนเนี่ยประชาชนเนี่ยจะรู้จักดีที่สุดดังนั้นเรามีสิทธิ์ช่วยคิดได้แล้วก็ไป
อืมอืม
channel ที่มันโอเคอะเนาะทั้งเสนอทั้งหาทางแก้ไข เราก็คงไม่อยากอยู่ในสังคมที่ไปไหนมาไหนแล้วมันกลายเป็นอุ๊ยด่ากันจนแบบ ไม่กล้าทำอะไรกลายเป็นล่าแม่มดเงี้ยมันเครียดไม่รู้เราวันดีคืนดีจะกลายเป็นแม่มดเมื่อไหร่ก็ถูกล่าอย่างเงี้ย
มันก็น่ากลัวเวลาเราพูดถึงเรื่องอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่า
น่ากลัว
บางทีมันเลี่ยงไม่ได้อะหมอมีคนมาจุดชนวนแล้วเราก็เผลอที่จะไปร่วมวงกับเขาหรือโดนเขาถามแล้วกลายเป็นเหมือนก่อม็อบกันอยู่สองคน
อืม อา อา
ตีกันไปตีกันมาเราผู้ที่ไม่ได้อยากจะสร้างศัตรูหรือว่า
อา
มีปัญหากับใครเนี่ยเราต้องทำยังไงให้มันถอยออกมา
อา วิธีการเนี่ยบอกเลยเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยเรามีสิทธิ์ที่จะหยุดแสดงความคิดเห็นได้
อืม เออ
อา
เอ้ยต้องพูดยังไงอะ
อ้าวก็ง่ายๆอะบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่า อะคุยกันเรื่องนี้คงจะประมาณหนึ่งแล้วแหละตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว
อ่า เออ
เพราะเราชีวิตเรามีอย่างอื่นมากกว่าการคุยเรื่องการเมืองด้วย
ก็ตัดบทไปเลย เดี๋ยวก่อนแล้วที่กาไปที่บอกว่าสีนั้นมันดีอ่ะ แน่ใจเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวว่ากันแต่ตอนนี้จะทำอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่พร้อมแล้วจะมาคุยใหม่
เออ เออ
จริงๆเราใช้สิทธิ์นี้ได้นะ
เออ
ไม่ต้องกลัวว่าเพราะว่าการจะหยุดบทสนทนาเนี่ยเราไม่ได้ไปฆ่าใครตาย
อืม
เราการหยุดบทสนทนาเนี่ยเราไม่ได้ไปทำร้ายใคร
อืม
เราแค่ฉันไหวแค่นี้อะ
แล้วถ้าเราเป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าหมั่นเคี้ยวคันไม้คันมืออยากจะกล่อมคนนี้อยากจะไป brainwash ล้างสมองให้เขาอะเข้าใจฉันแล้วก็เห็นว่าที่ฉันเลือกอะถูกดี
เออ อา อันนี้ต้องระวังมากเพราะว่าจริงๆอะการที่อย่างที่บอกพื้นฐานของสังคมประชาธิปไตยอะมันมีความเห็นต่าง
เออ อืม
การเห็นต่างจริงๆถ้ามองว่ามันเป็นประโยชน์มันดี แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นคือเราจะไปบังคับให้คนเห็นต่างให้คิดเหมือนเราอันนี้ต้องระวังนะมันจะเริ่มไม่ใช่ประชาธิปไตยอะมันจะเป็น
อืม
ระบอบอื่นๆที่จะบังคับให้ทุกคนคิดไปทางเดียวกัน
อืม
ซึ่งน่ากลัว
อืม
อันนั้นเรากลับมาคำถามว่าเฮ้ยเราอยากให้สังคมเราเป็นประชาธิปไตยที่มันดีจริงๆอะต้องเริ่มจากตัวเรานะ ที่เราต้องเคารพเสียงเคารพความคิดคนอื่น
อืม
คือการค่อยๆอธิบายให้ความเข้าใจอย่างเงี้ยให้เข้าใจตรงกันเนี่ยการค่อยๆแบบทำได้
อืม
แต่อย่าใช้อารมณ์อย่าจะต้องไปเอาเป็นเอาตายเพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเข้าใจเหมือนเราหรือไม่เหมือนเราอะบางทีไม่ได้เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงในสังคม
เออถูก
บางทีมันอาจจะเกิดเรื่องแย่ด้วยซ้ำถ้าเกิดไปบังคับกันคือการเกิดการบาดหมางเกิดการไม่ลงรอยเกิดการเป็นศัตรูกันอย่างเงี้ย
อืม
สังคมยิ่งแย่นะ ดังนั้นถามว่ามันจะเกิดประโยชน์จริงไหมเนี่ยต้องไตร่ตรองดี
แต่ความอึดอัดของคนส่วนใหญ่นะคะก็คือคนในครอบครัวนี่แหละ
ๆเออ
พ่อแม่ไม่หยุดลูกก็ไม่หย่อน
อืม
ทั้งคู่เลยต่างคนต่างรู้สึกว่าอยากจะ คงด้วยเจตนาที่อยากจะให้มันเห็นด้วยกันเหมือนไปทางเดียวกันทั้งบ้านแต่ว่าเจอกันทีไรก็เอาละ
อืม อืม
คนนู้นพูดแบบนี้ที่เธอชอบเขาเขาพูดแบบนี้นะวันนี้อย่างเงี้ย
อืม
เราจะต้องวางตัวยังไงให้อยู่กันได้อย่างมีความสุข
อา ก็ จริงๆประสบการณ์ในอดีตมามันไม่ใช่เรื่องที่ล้าสมัยเสมอไปเนาะหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเมืองเนี่ย
อืม อืม
มันเห็นแล้วล่ะจริงๆมันมีวิชาประวัติศาสตร์มีไว้ทำไมไม่ได้มีไว้แบบดูโบราณนะ
มีไว้ทำข้อสอบแล้วก็ลืมไปแล้วค่ะ
ไม่ จริงๆ <chuckles> จริงๆมันมีมากกว่านั้นคือเราจะรู้ว่าคนเคยทำอะไรมาก่อนแล้วทำแล้วมันไม่ work เราก็อย่าไปทำตาม
<chuckles> เออ อืม
อันนั้นก่อนหน้านี้คือถ้าเราจะไปบังคับกันในครอบครัวให้มันต้องคิดเหมือนกันสุดท้ายพัง
อืม
ยากมากเนาะแต่วันดีคืนดีเราจะเห็นในยุคปัจจุบันเนี่ยวันดีคืนดีความคิดเขาเปลี่ยนกันเองบางทีคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ไม่ใช่เชยนะเขามีอัปเดตอะไรบางทีเร็วเร็วเร็วกว่าเราเพราะเขามีเวลาเขาเกษียณเขาว่างกว่าเราก็มีนะเออ
อืม เยอะกว่าเรา เออใช่ๆเขาอ่านได้เยอะกว่าเรา
อ่านได้เยอะกว่าเราอีกบางทีมาเป็น
<chuckles>
มา1 2 3 4อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แชร์เก่งด้วยค่ะพ่อแม่รุ่นเนี้ย
ใช่ บางทีมันอัปเดตไม่ทันกลับไปถามคุณพ่อไล่มาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เออใช่ถูก
บอกเลยนี่ของสำนักอเมริกาเป็นอย่างนี้อังกฤษเป็นอย่างนี้
บางทีรู้วงในมากกว่าเราอีกนะเออ
ละเอียด ใช่ อันนั้นอ่ะบางทีข้อมูลพวกนี้มันมีมันคุยกันได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงอย่าไปบังคับขืนใจกันแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดไปทางเดียวกันได้ก็คุยแบบมีสติก็ไม่ใช่ชวนกันเข้าป่าเข้าเหวนะสนับสนุนกันจนแบบเชียร์กันจนแบบสุดโต่งใช่ไหมอ่ะสุดโต่งก็น่ากลัวเพราะบางทีทำให้เราไม่เห็นข้อที่ควรระวังอ่ะแต่ถ้าเกิดเห็นแย้งก็แย้งแบบอย่าใช้อารมณ์เพราะสุดท้ายเนี่ย
อา อืมอืม เออใช่ๆมี <chuckles> อืม อืม
ข้างการเมืองเขาไม่ได้เปลี่ยนข้างนอกแต่ในบ้านจะพัง
อืม ขอถามหมอหน่อยช่วง2-3เดือนที่ผ่านมาที่การเมืองมันดุเดือดมากเนี่ยประสบการณ์ที่หมอเจอกับคนไข้อะ
อืม อืม
เรื่องการเมืองมีผลกระทบกับสุขภาพจิตคนมากน้อยแค่ไหน
โอ้เยอะนะมีทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัวเอาเป็นว่าถ้าเป็นสมัยสัก10ปีที่แล้วเนี่ยแบ่ง 2สีชัดๆนั้นน่ะคนมาปรึกษาเยอะมากเลยแต่ตอนปัจจุบันเนี่ยคนจะเริ่มปรับตัวอยู่กับคนในบ้านได้ง่ายขึ้นแต่ปัญหาเหล่านี้ก็ยังมีปรึกษาประปรายนะแต่ก็อาจจะเริ่มปรับตัวกันได้เยอะขึ้น
เนาะ อืม อาๆ อืม อืม
ทีนี้ก็จะต้องไประวังพวกโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามเพราะว่าบางทีมันเสพตลอดเวลาสมัยสัก10กว่าปีก่อนโซเชียลมีเดียยังไม่ดังยังไม่ได้
อา ไม่ได้บูมขนาดนี้อืม
คนเข้าถึง ดังนั้นมันมีเวลาดูทีวีจำกัด
เออใช่
ทีวีไม่กี่ช่องแล้วพอดูทีวีปุ๊บเนี่ยพอถึงกี่โมงเขาเลิกฉายเลิกประกาศแล้ว
ใช่ค่ะเขาเลิกคุยกันเขามาสัมภาษณ์ดารากันแล้วค่ะ
แล้วก็เชิญไปนอนได้เดี๋ยวสมัยนี้มันตี
อืม
2ตี 3ตี 4
ไม่หยุด
เปิดตื่นมาห้องน้ำตอนตี 4:30ก็ไถอ่ะไม่จบอ่ะนอนไม่หลับเลยทีนี้
ใช่ เออ
ดังนั้นข้อมูลนั้นมันมาตลอดดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าเราดูจนแบบพักผ่อนไม่พอดูไปเรื่อยๆเสพมากๆความเครียดมันมาเยอะมันมีแบบเครียดที่รู้ตัวนะแล้วก็เครียดที่ไม่รู้ตัวก็มี
อืม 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 ไม่รู้ตัวนี้หมอรู้ได้ไงว่าเป็นเรื่องการเมือง
รู้สึกมันไม่สบายใจอะแล้วก็รู้สึกนอนไม่หลับรู้สึกมีปัญหาอย่างอื่นบางคนซึมเศร้าที่มันมากขึ้นกังวลมันดูมากขึ้นแล้วค่อยๆซักไล่ไปเรื่อยมันมีเรื่องอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรนะเอ๊ะแต่เรื่องตอนช่วงหลังหรือมันอินการเมืองอะไรหรือเปล่าบางคนเขาก็จะรู้แบบเราๆอย่างเงี้ยถ้างั้นเราลองเป็น
เออ อืม อืม เออ
social detox ไหมคือ
อืม
ลดการรับรู้ดูข่าวก่อนใช้ชีวิตตามปกติตามที่กิจวัตรประจำวันก่อน
อืม อืม
บางคนเอ้ยพอทำแล้วก็เอ้ยหายอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีโดยที่ไม่รู้ตัวค่อนข้างเยอะ
คือพอมันเยอะมากๆเนอะช่วงเนี้ย
มันล้น
ข่าวมันล้นไปหมดแล้วก็หลายฝ่ายหลายฝักหลายประเทศมายุ่งเกี่ยวเนี่ยหลายคนก็เครียดเครียดทั้งเรื่องแบบ
อืม
อินกับเนื้อหากับกลัวเรื่องภาพใหญ่ประเทศนู้นจะมาแทรกแซงจะมาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
ช่วงนี้ก็ต้องดีท็อกซ์กันบ้างก็ดีเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ต้องคิดไว้เลยสุดท้ายเรื่องการเมืองอ่ะมันไม่ใช่บันเทิงนำ มันเป็นความจริงจังนำ
<chuckles>
อาจจะมีบันเทิงสีสันอะไรบ้างที่แบบมีคนทำอะไรแบบให้มันแปลกๆออกมามันจะบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็
อืม <chuckles> ใช่ บันเทิงเหรอก็
อาจจะบันเทิงสำหรับบางคน
เออ
ก็แล้วแต่เถอะแต่ว่า
อืม
มันไม่ใช่บันเทิงนำอ่ะมันเป็นสาระหรือมันเป็นความจริงจังนำอ่ะมันไม่เหมือนละครที่อาจจะบันเทิงนำสาระตาม
อื ม ใช่ๆ เออ
อันนี้สาระเป็นส่วนใหญ่เลยอาจจะมีส่วนน้อยที่แบบ ไม่รู้วิธีการเสพบางคนถ้าเสพติดกันเครื่องด่าจะเป็นมัน
ใช่
enjoy การบันเทิงการด่าหรือบางคนไปขุด enjoy การขุดคุย enjoy กับ
เออถูก
แล้วแต่เธอแต่ว่าสุดท้ายมันคือสาระนำมาดังนั้นความเครียดมันมาคู่กันเสมอ
อืม อืมโอ้
ดังนั้นเอาแต่พอดี
มัน มีแบบนี้ด้วยค่ะ เกิดการ unfriend เกิดขึ้นด้วย
อ่า
เอาเรื่องการเมืองมีการ
เห็น
อัน
unfriend
เห็นผ่านๆอยู่ว่าอุ้ยมีคน unfriend ฉันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ใน
อ่า
อันนี้ไงมี
Facebook
ม
เพื่อน unfriend เพื่อนเยอะจริงๆเพื่อนพี่ก็มีนะ
ี unfriend unfollow มีบล็อก
มีบล็อกด้วยความที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวเองนะ
มีบล็อก เออ
แค่ว่าคอนเทนต์ที่เขา เหมือนโพสต์ขึ้นมาแล้วไม่ถูกใจเรา
ใช่ แล้วเห็นตามหน้าฟีดบางคนนี่เขียนขนาดนี้เลยนะบอกว่าฉันจะแบบเนี้ยใครเห็นต่างช่วยกรุณา unfollow unfriend ไปเลยบล็อกฉันไปเลย
unfollow ไปเลย ทำไมต้องแบบรุนแรงขนาดนั้น
ขนาดนั้นอืมจริงๆก็ต้องบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าเราใช้ถูกเรามันเป็นการสื่อสารกันเนาะแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการประกาศ จุดยืนทางการเมืองหรือ
<laughs> เขาให้โพสต์รูปคุกกี้โดนัทอะไรอย่างเงี้ย
อา คือจริงๆเขาคงจะให้เป็นสื่อสังคมโซเชียลให้มันเป็นสังคมมีการติดต่อสื่อสารที่ผู้พัฒนาเขาคงอยากให้มัน
อืม
positive แหละเนาะแต่ถ้าบางอันที่มันค่อนข้างจะแบบเฮ้ยมันเริ่มแบบ
<chuckles> อืม
เป็นเรื่อง sensitive มากๆก็ต้องระวังอะ ก็ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่คำถามคือเราทำอย่างนั้นกันไปแล้วเนี่ยระยะยาวเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์กับอะไรบ้างเนี่ยต้องไตร่ตรองดูดีๆถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า
อืม
ผลที่ตามมาต้องคิดดี
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองจริงๆก็ไม่เข้าใครออกใครเนาะแล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นแต่วันนี้สรุปที่หมอพูดก็คือว่าดูเหตุการณ์ดูเราก่อนเนอะว่าเราพร้อมที่จะไปคุยหรือเปล่า
ๆเออ ใช่ต้องดูก่อนว่าสุดท้ายแล้วจุดประสงค์การคุยของเราอะเราต้องการอะไร
อืม
ดังนั้นบางทีถ้าเราอยากให้คนอื่นเนี่ยเห็นตามเหมือนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ต้องคุยก็ได้เพราะหลายๆครั้งหลายๆกรณีเขาก็จะเปลี่ยนความคิดเขาเองถ้าสิ่งนั้นน่ะมันถูกต้องและยั่งยืน
อืม ค่ะงั้นก็เสพกันพอดีพอดีนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่